อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมอุสตาซดีนกาเจนะครับ วันนี้ผมจะมาตัฟซีรสุเราะห์ อัลฟาติหะห์ โองการที่สี่นะครับมีว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มาลิกิยามิดดีน หรือกิรออะห์ อื่นอ่านว่า มาลิกิยา มิดดีนด้วยการเอาอะลิฟออกนะครับให้มันดูสั้นหน่อยนะครับ ซึ่งทั้งสองวิธีการอ่านนี้ เป็นที่ถูกยอมรับและถูกต้องทั้งสองนะครับ ไม่ว่าเราจะใส่อะลิฟให้ให้ให้ยาวหน่อยมาลิกิยามิดดีนหรือจะเอาเอาอะลิฟออกมาลิกิมาลิกิยามิดดีน ทั้งสอง ถูกต้องนะครับมี มีสายรายงานถึงซอฮาบะห์ถึงท่านนบีทั้งสองเลยนะครับ แต่ถ้าถามอุสตาซว่าอุสตาซและกิรออะห์ไหนล่ะที่มีคุณค่ามากกว่า มีอัฟดอลมี มีผลบุญมากกว่า ตอบตอบได้เลยครับว่ากิรออะห์ที่มีผลบุญมากกว่าก็คือ กิรออะห์ที่มีตัวอักษรเยอะกว่านะครับอ่านั่นก็คือกิรออะห์ที่ที่เพิ่มอัลลิฟนะครับมาลิกิยามิดดีนก็เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผู้ใดที่อ่านอัลกุรอานเพียงหนึ่ง ฮุรุฟอัลลอฮ์จะให้ผลบุญกับเขา เป็นสิบเท่านะครับหากว่าเราอ่านตามกิรออะห์ที่เพิ่มอัลลิฟมาลิกิ ก็เป็นในใน กะลิมะห์นั้นในคำคำนั้นจะมีทั้งหมด สี่ฮุรุฟด้วยกันนั่นก็แสดงว่าเราได้ผลบุญสี่สิบเท่านะครับ และหาก ถ้าเราอ่านตามกิรออะห์ที่เอาอัลิฟออกนะครับมาลิกีก็จะมีแค่เพียงแค่สามฮุรุฟเองนะครับทำให้เราได้รับผลบุญเพียงแค่สามสิบเท่านั่นเองนะครับ ไหนล่ะที่ท่านนบีกล่าวว่าอ่านอัลกุรอานเพียงแค่หนึ่งฮุรุฟได้ผลบุญสิบเท่า ไหนมีหลักฐานไหมอ่ามีครับ เป็นหะดีษที่รายงานโดยอิบนุมัสอูดนะครับ มีว่าอันอับดุลลาฮิบนุมัสอูด อันอับดุลลาฮิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาลกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันกอรอฮารฟันมินกิตาบิลลาฮิฟะละฮูบิฮิฮะซะนะตุนวัลฮะซะนะตุบิอัชริอัมซาลิฮาลาอะกูลุอัลิฟลามมีมฮารฟุนวะลากินอัลิฟุนฮารฟุนวะลามุนฮารฟุนวะมีมุนฮารฟุนรอวะฮุอัตติรมิซีซอฮีฮ์ Maksudnya ความว่า ความว่ารายงานจากอับดุลลอฮ์บินมัสอูดหรือที่เรารู้จักกัน ว่าอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันกอรอฮารฟันมินกิตาบิลลาฮิฟะละฮูบิฮิฮะซะนะตุน ใครผู้ใดก็ตามที่อ่านเพียงหนึ่งฮุรุฟเพียงหนึ่งเพียงหนึ่งสระเดียวจาก คัมภีร์ของอัลลอฮ์จากอัลกุรอานฟะละฮูดังนั้นสำหรับเขาบิฮีด้วยกับมัน ด้วยกับการอ่านเพียงหนึ่งฮุรุฟฮะซานะตุนเขาจะได้รับผลบุญจำนวนหนึ่ง อ่า วัลฮะซะนะตุบิอัชริอัมซาลิฮาและ ผลบุญจำนวนหนึ่งนั้น จะทวีคูณเป็นสิบเท่า อ่าจะทวีคูณเป็นสิบเท่า อ่าเป็นสิบเท่าของผลบุญ อ่าของการอ่านในหนึ่งในหนึ่ง อ่าฮุรุฟนั้น ลาอะกูลูฉันไม่ได้กล่าวว่าอัลิฟลามมีมการอ่านอัลิฟลามมีม ฮารฟนั้นคือหนึ่งฮุรุฟ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้กล่าวว่าอัลิฟ อ่าอ่านว่าอัลิฟลามมีมนั้นเป็นหนึ่งฮุรุฟ แต่ถือว่าวะลากินอ่าถือว่า อัลิฟุนฮารฟุนอัลิฟตัวเดียวในอัลิฟลามมีมนั้น เป็นหนึ่งฮุรุฟวะลามุนฮารฟุนและลามตัวเดียวในอัลิฟลามมีมเป็นหนึ่งฮุรุฟและวะมีมุนฮารฟุน และมีมในอัลิฟลามมีมเป็นหนึ่งฮุรุฟ ก็เท่ากับสามฮุรุฟก็เท่ากับสามสิบ เท่าของผลบุญ อ่า เป็นหะดีษที่ ถูกต้อง ซอฮีห์ อ่า ส่วนมาดูนะครับว่า กิรออะห์ไหนบ้างที่อ่าน แบบไหนนะครับกิรออะห์ที่อ่าน มาลิกีที่อ่านใส่อัลิฟนะครับมีทั้งหมดสี่กิรอกิรออะห์ด้วยกันนะครับ ที่อ่านใส่อัลิฟนะครับนั่นก็คือกิรออะห์ อาซิม และอัลกาซาอีและยะกูบและคอลลัฟอ่า ทั้งสี่กิรออะห์ จากสิบ จากสิบกิรออะห์นะครับ สี่คนสี่ท่านนี้จากสิบท่าน กิรออะห์ทั้งหมดจะมีสิบกิรออะห์ สี่ท่านจากหนึ่งจากในสิบนั้น อ่านว่ามาลิกีอ่านว่า อ่านด้วยใส่อัลิฟนะครับ และกิรออะห์นี้ที่ใส่อัลิฟได้อ้างอิงริวายะห์จาก ท่านอุสมานบินอัฟฟานท่านอาลีบินอบีตอลิบและท่านอิบนุมัสอูดและท่านอุบัยบินกะบ และท่านมุอาซบินญับบัลและท่านตอลฮะห์บินซุบัยร์ ส่วนถ้าถามอุสตาซว่าอุสตาซ และกิรออะห์ไหนที่ถูกต้องที่สุด ที่ เรียกว่าที่จุมฮูร กิรออะห์ที่จุมฮูร ที่สุดนะครับคือกิรออะห์ที่อ่านว่า มาลิกีที่เอาอะลิฟออกนะครับ เพราะ ในในนักกิรออะห์ทั้งสิบนะครับเพียงแค่สี่ท่าน เท่านั้นนะครับที่อ่านว่าที่อ่านมาลิกีส่วนหกท่านที่เหลือนะครับต่างก็อ่าน สั้นนะครับต่างอ่านสั้นหมดเลยนะครับมาลิกีหมดเลยนะครับ หกท่านที่เหลือนั่นคือใครบ้างคือหนึ่ง อิบนุอามิรสองอบูอัมร สามอิบนุกะซีรสี่นาฟิ ห้าฮัมซะ หกอบูญะฟัรท่านหกท่านนี้ต่างอ่านด้วยด้วยการเอาอะลิฟ ออกนะครับอ่านสั้นนะครับและพวกเขาได้ ตามริวายะห์ของ ยืนยันว่ากิรออะห์นี้เป็นกิรออะห์ที่ ฮาซิฮิกิรออะห์อานินนบีที่ตามจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและ และอบีบักร ท่านอบูบักรและวะอุมัรและท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุม อ่าส่วนความหมายนะครับ มาลิกีกับ กับมาลิกีมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ มีแตกต่างนิดนึงนะครับ มาลิกี มาจากคำว่า อัลมิลกุ คือผู้ทรงสิทธิผู้ทรง อภิสิทธิ์ ผู้ทรงอภิสิทธิ์ ผู้ทรงมีสิทธิผู้ทรง ผู้ทรงผู้ทรงอำนาจ ก็ได้นะครับ ส่วน มาลิกีมาจากคำว่าอัลมุลกุอัลมุลกุซึ่งแปลว่าผู้ ปกครอง ผู้ปกครอง หรือกษัตริย์นะครับ กษัตริย์นะครับ อัลลอฮ์ได้ พูดถึง ในแต่ละ คำในอัลกุรอานในอายะอื่นๆนะครับ พูดถึง อย่างละ สองที่นะครับ ถ้าเราไม่นับ มาลิกิยามิดดีนว่าอยู่ อยู่ในส่วนไหนนะครับ อัลลอฮ์ก็จะ กล่าวมา มาลิกีกับมาลิกีอย่างละสองที่นะครับ มาดูของ มาลิกีก่อนนะครับที่อ่านสั้นนะครับ ที่อ่านสั้นนะครับที่ไม่มีที่ไม่ใส่อะลิฟนะครับอัลลอฮ์ได้กล่าวในซูเราะห์ ตอฮาโองการที่ หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฟะตะอาลัลลอฮุลมาลิกุลฮัก ความว่า ดังนั้น ความสูงส่ง เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ อัลมาลิกุผู้ทรง อำนาจ อัลมาลิกุลฮักที่ ที่แท้จริง ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงเป็นเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงมาลิกุ สองนะครับ อัลลอฮ์กล่าวในสุเราะห์อัลฮัชร โองการที่ยี่สิบสามนะครับ มีว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฮุวัลลอฮุลลซีลา อิลาฮะอิลลาฮุวัลมะลิก ความว่า พระองค์ อัลลอฮ์นั้น คือ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่แท้จริงอิลลาฮู นอกจากพระองค์เท่านั้นพระองค์อัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นอัลมาลิกู ผู้ทรงอำนาจ ผู้ทรง เป็นเจ้าผู้ทรง สูงสุด ส่วนคำว่า มาลิกีมาลิกีมาลิกีส่วนคำที่มีอัลิฟนะครับอัลลอฮ์ ได้ พูดถึงสองที่ด้วยกันนะครับถ้าเราไม่ไม่รวมมามาลิกิยอมิดดีนว่าว่าว่ามีอัลิฟนะครับซึ่งในภาษามลายูอุสตาจะรวม มาลิกี มาลิกิยอมิดดีนเข้าในส่วนที่มีอัลิฟนะครับภาษามลายูจะมี ในส่วนนี้จะมีสามสามอายะนะครับแต่ ในในส่วนภาษาไทย ขอตัดมาลิกิยอมิดดีนนะครับเพราะว่ามันสามารถอ่านได้สองแบบนะครับ ถ้าตัดมาลิกิยอมิดดีนแล้ว อ่าก็จะมีแค่สองซูเราะห์นะครับสองอายะนั่นเองนะครับที่อัลลอฮ์พูดถึงนะครับหนึ่งก็คือซูเราะห์อันนัสโองการที่สอง อ่ามีว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมมาลิกินนัสอ่า ผู้ทรง สิทธิ แต่ในส่วนใหญ่แล้วจะ ในอุสตาไปเปิดเปิดไปเปิดตัฟซีรดูในภาษาไทยก็จะแปลว่าราชากษัตริย์ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งดูแล้ว ท่านมาลิกีและ มาลิกีจะมีความหมายที่คล้ายกันมากนะครับ ซึ่งจะแยกจะแยก ไม่ ซึ่งอาจจะแยกไม่ออกเลยครับนอกจากการการเขียนเท่านั้น มาลิกินนัสราชาพระราชาแห่งมนุษย์กษัตริย์ของมนุษย์เจ้าของมนุษย์ ซึ่ง ตามหลักที่แท้จริงจะแปลว่าผู้ ผู้ทรงสิทธิ แห่งมนุษย์ ผู้ทรงเป็นเจ้าของมนุษย์ มาลิกินนัสมา มาลิกินนัส ส่วนที่สองนะครับ สุเราะห์ อาลีอิมรอนโองการที่ยี่สิบหกนะครับมีว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม กุลิลลาฮุมมะมาลิกัลมุลกิ ดูที่นี่นะครับ มาลิก อ่า อ่าอันนี้จะชัดเจนนะครับว่ามีความแตกต่างยังไงนะครับในอายะนี้จะมีทั้งมาลิก และอัลมุลกอัลมุลกีอัลมุลกู อัลมุลกูก็มาจากคำว่า มาลิก อ่า โอ้มุฮัมมัด จงกล่าวเถิดอ่ากุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด อัลลอฮุมมะ โอ้อัลลอฮ์ มามาลิกัลมุลกี ผู้ทรงอภิสิทธิ์อัลมุลกี แห่ง อำนาจทั้งปวง ผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งอำนาจทั้งปวงอ่า อ่านี่ ซึ่ง จะเทียบได้จากโองการนี้นะครับมาลิกีมาลิกัลมุลกี อ่าซึ่งมาลิกมาลิก หมายถึงอัลมิลก อัลมิลกุส่วน ส่วนมาลิกีหมายถึงอัลมุลกุซึ่งในอายะนี้ อ่าจะ จะมีทั้งสองตัวนะครับอ่าจะมีทั้งสองตัวผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งอำนาจทั้งปวงอ่าอัลลอฮ์ อำนาจทั้งปวงเป็นสิทธิของอัลลอฮ์อ่า หวังว่าเข้าใจนะครับความแตกต่างใน ใน อายะนี้นะครับ และพี่น้องท่านใดคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับอุสตาซด้วยนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์